ผลกระทบที่ไม่มีตลาดออนไลน์ก็คือทำให้ลูกค้าหายเนาะ รายได้ลด ราคาค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนพอมา ทำตลาดออนไลน์ทำให้เห็นช่องทางในการที่จะมีลูกค้ามากขึ้น แล้วก็มีรายได้มากขึ้น อันนี้ที่เห็นนะ แล้วก็ มีอีกเยอะมาก ในออนไลน์อ่ะที่เป็น ลูกค้าของเราที่เขายังไม่เข้าถึงเราอ่ะเราก็ไม่เข้าถึงเขาอ่ะที่เขากำลังรอเราอยู่อย่างเงี้ยที่เห็นอ่ะ แล้วก็กลุ่มเหล่านี้ถ้าเราตลาดออนไลน์ของเราไปถึงอ่ะเขาก็ กลุ่มลูกค้าเหล่านี้เขาสามารถที่จะเข้ามาหาเรา แล้วก็ทำให้ร้านของเรามีลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นตรงนี้เพิ่งเป็นตลาดใหญ่มาก ก็อยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่าคนที่ยังไม่มี private coaching นะครับเนาะ วันนี้ ผมอยากจะเชื้อเชิญนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาในการที่จะงมเข็มด้วยตัวเองหรือว่าลองผิดลองถูกเงี้ยวันนี้เราลองถูกไปเลย ไหนๆก็อยากจะเติบโตแล้วไหนๆก็อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นผมเชื้อเชิญแล้วกันแนะนำ coaching หรือว่า private coaching ไปเลยครับ ยอมเสีย ทรัพย์นิดหน่อยเพื่อจะ ทำให้ธุรกิจเราเติบโตมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ ผมก็อยากจะเชื้อเชิญแล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนนะครับเนาะมาเรียนเถอะมาเรียนโค้ช private coaching กับครูไอซ่ากันนะครับเนาะ อันนี้เป็นความประทับใจมากๆก็คือความเป็นส่วนตัวความใส่ใจในรายละเอียดทำการบ้านมาก่อนต้องเตรียมโน่นนี่นั่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับพอถึงเวลามาเรียนปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเรา ไม่ลำบากแล้วมันไม่ยากอะอย่างที่เราคิดอย่างที่เรากังวลใจอย่างเงี้ยครับพอมาเรียนปุ๊บมันสนุกสนานครับเนาะซึ่งอันนี้ มีความประทับใจในตรงนี้มากนะครับเนาะรู้ที่แรกกังวลใจไงว่ามันยากมันเอ๊ะเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยเราไม่มีความรู้ทางนี้ พอมาเรียนปุ๊บเนี่ยโห ไม่ยากอย่างที่คิดครับง่าย แล้วก็ครูถ่ายทอดแบบหมดเปลือกอะเต็มใจเต็มร้อยอะ อะไรเงี้ยครับ ใจถึงใจเลยเงี้ยครับรู้สึกประทับใจตรงนี้มากๆครับ